ชาวทั่วโลกสะพรึง เมื่อยูยิตสูไทยสร้างปรากฏการณ์สะเทือนเวทีโลกอีกครั้ง การกลับมาผงาดของนักสู้สายเลือดไทยในศึกชิงแชมป์โลกปีนี้ไม่เพียงแค่คว้าแชมป์ธรรมดา แต่คือการครองบัลลังก์ติดต่อกันถึง 3 ปีซ้อนแบบที่ไม่มีชาติไหนในเอเชียเคยทำได้มาก่อน เสียงเฮของคนไทยดังกระหึ่มไปทั่วทุกมุมโลก เมื่อธงไตรรงค์ถูกชูขึ้นกลางเวที พร้อมเพลงชาติไทยที่บรรเลงอย่างสง่างาม ท่ามกลางสายตาของคู่แข่งจากบราซิล ญี่ปุ่นเกาหลีและรัสเซียที่ได้แต่ยืนมองด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าวันหนึ่งยูยิตสูไทยซึ่งเคยเป็นเพียงทีมเล็กๆในเอเชียจะก้าวขึ้นมาสยบทุกชาติในเวทีโลกได้ขนาดนี้ จากทีมที่เคยถูกมองข้ามสู่การเป็นแชมป์โลก 3 สมัยซ้อน มันไม่ใช่แค่เรื่องของเหรียญทอง แต่คือศักดิ์ศรีของคนไทยที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น ความอดทนและหัวใจของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ให้ใครง่ายๆ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเก่งกาจมาจากประเทศใดก็ตาม ในรอบชิงชนะเลิศปีนี้บรรยากาศเรียกได้ว่าไฟลุกทั้งสนาม เมื่อยูยิตสูไทยต้องเจอกับตัวเต็งจากบราซิล เจ้าของแชมป์หลายสมัยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชาติผู้ให้กำเนิดศิลปะการต่อสู้แขนงนี้ การเผชิญหน้าระหว่างสองขั้วพลังทำให้คนดูแทบลืมหายใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเกินคาด เมื่อยอดนักสู้ไทยอย่าง ชยพลสันติสุข และพิมชนกรัตนกุล โชว์ฟอร์มเหนือชั้นไล่กดดันคู่ต่อสู้อย่างไม่เกรงกลัว เสียงตะโกนเชียร์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ดังสนั่นทั่วอารีนาก่อนจะจบด้วยคะแนนขาดลอยและชัยชนะที่สวยงาม ทุกการเคลื่อนไหวของนักสู้ไทยในสนามครั้งนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจ พลังความแม่นยำและการวางแผนที่เฉียบแหลมพวกเขาไม่ได้มาเพียงเพื่อแข่งขัน แต่เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่ายูยิตสูไทยไม่ใช่ม้ามืดอีกต่อไป จากวันแรกที่หลายชาติยังหัวเราะเยาะ มาวันนี้พวกเขาต้องยอมรับด้วยความเคารพ ว่าประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทย ได้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของยูยิตสูโลกไปแล้วตลอดกาล หลังจบการแข่งขันโซเชียลทั่วโลกต่างลุกเป็นไฟสื่อกีฬาชั้นนำจากญี่ปุ่นบราซิลและอเมริกาต่างพาดหัวข่าว ไทยแลนด์สร้างตำนาน ครองบัลลังก์ยูยิตสูโลก 3 ปีซ้อน พาพนักสู้ไทยก้มลงจูบพื้นเวทีพร้อมธงชาติบนบ่า ถูกแชร์กระหน่ำไปทั่วแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง TikTok X Twitter และ Instagram ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงยอดวิวทะลุหลัก10 ล้านมีทั้งความตะลึงปลื้มและชื่นชมในความสามารถของนักกีฬาชาวไทย สิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกทึ่งไม่ใช่เพียงความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่คือจิตวิญญาณของนักสู้ไทยที่เต็มไปด้วยความเคารพในศิลปะการต่อสู้ ทุกการโค้งคำนับทุกคำพูดของนักกีฬาหลังชัยชนะแสดงถึงความอ่อนน้อมที่งดงามพวกเขาไม่โอ้อวด ไม่เยาะเย้ยคู่แข่งแต่ขอบคุณทุกคนที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้มีความหมาย สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ต่างชาติประทับใจและพูดถึงยูยิตสูไทยในฐานะ ทีมที่มีทั้งฝีมือและหัวใจ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนไม่มีใครเชื่อว่าไทยจะครองโลกได้ขนาดนี้ ตอนนั้นทีมยูยิตสูไทยยังมีข้อจำกัดทั้งเรื่องงบประมาณ สนามซ้อมและการสนับสนุนแต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของนักกีฬาและทีมโค้ชที่ทุ่มเทสุดกำลัง พวกเขาฝึกซ้อมหนักทั้งวันทั้งคืน จนวันนี้ผลแห่งความพยายามนั้นได้ออกดอกอย่างงดงาม ทุกเหงื่อทุกหยดน้ำตาได้หลอมรวมเป็นความภาคภูมิใจของทั้งชาติ ในหมู่คอมเมนต์จากแฟนกีฬาทั่วโลก มีหลายข้อความที่ถูกแชร์อย่างหนัก หนึ่งในนั้นคือจากชาวญี่ปุ่นที่เขียนว่า ผมนึกว่าไม่มีใครจะล้มบราซิลได้ แต่ไทยทำได้ด้วยสไตล์ของตัวเองอย่างงดงาม สมควรได้รับคำว่าตำนาน ขณะที่แฟนกีฬาชาวเกาหลีใต้กล่าวว่า นักสู้ไทยมีทั้งความแข็งแกร่งและจิตใจที่อ่อนโยน นี่แหละคือศิลปะที่แท้จริง ส่วนคอมเมนต์จากฝั่งบราซิลก็เต็มไปด้วยความเคารพ พวกเขาสมควรได้รับแชมป์พวกเขาสู้ด้วยหัวใจเราขอคารวะทีมไทย แม้แต่สื่อดังจากอังกฤษอย่าง BBC Sport ยังเขียนรายงานพิเศษถึงความสำเร็จของยูยิตสูไทยว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ในชนิดกีฬาที่คนไทยไม่เคยครองโลกมาก่อน และยังชื่นชมว่าระบบการฝึกซ้อมของไทยได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยมีการนำเทคโนโลยีการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวเข้ามาช่วย รวมถึงการสร้างโปรแกรมฝึกสมาธิและความแข็งแกร่งทางจิตใจ ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทีมไทยมีความนิ่งและแม่นยำมากกว่าคู่แข่ง อีกหนึ่งสิ่งที่น่าทึ่งคือการรวมพลังของคนไทยทั่วประเทศที่ร่วมกันส่งแรงเชียร์ นักกีฬาหลายคนเล่าว่าทุกครั้งที่รู้ว่ามีคนไทยนับล้านเฝ้าดูอยู่ พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเสียงตะโกน สู้ๆไทยแลนด์ จากบ้านเกิดคือพลังที่ผลักดันให้พวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง หลังการแข่งขันนักสู้ไทยทั้งทีมได้รับการต้อนรับกลับประเทศอย่างยิ่งใหญ่ สนามบินสุวรรณภูมิเกือบแตกเมื่อแฟนๆแห่มาต้อนรับแน่นขนาดธงชาติถูกโบกสะบัดเสียงเพลงชาติถูกเปิดซ้ำอีกครั้ง น้ำตาของนักกีฬาและแฟนๆไหลพรากด้วยความภูมิใจเพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของทีม แต่คือชัยชนะของคนไทยทั้งชาติ ในโลกออนไลน์คำว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยูยิตสูไทย และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยแลนด์จิวจิสึติดเทรนด์อันดับหนึ่งไปทั่วทั้งทวิตเตอร์และติ๊กต็อกคนทั่วโลกต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนถึงกับบอกว่า นี่คือยุคทองของยูยิตสูไทย หลายคนเริ่มหันมาสนใจศิลปะการต่อสู้แบบไทยและอยากเดินทางมาฝึกถึงประเทศไทย สถาบันยูยิตสูหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร และเชียงใหม่ได้รับการติดต่อจากต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้หลายสำนักข่าวในเอเชียยังวิเคราะห์ว่าความสำเร็จของยูยิตสูไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลจากการวางระบบระยะยาวการสร้างนักกีฬาตั้งแต่ระดับเยาวชน การส่งไปเก็บตัวต่างประเทศ และการนำผู้เชี่ยวชาญเข้ามาพัฒนาทักษะเฉพาะด้านอย่างต่อเนื่อง ทีมงานไทยทำงานอย่างมืออาชีพทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ตั้งแต่โค้ชฟิตเนสเทรนเนอร์จนถึงนักกายภาพบำบัดทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้ธงชาติไทยอยู่บนสุดของโลก ความสำเร็จในครั้งนี้ยังทำให้รัฐบาลและสมาคมกีฬาไทยเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับยูยิตสูมากขึ้น มีการประกาศจะเพิ่มงบประมาณสนับสนุน รวมถึงสร้างศูนย์ฝึกระดับนานาชาติในประเทศไทย เพื่อรองรับการฝึกซ้อมของนักกีฬาไทยและต่างชาติในอนาคต ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ายูยิตสูไทยไม่ได้เป็นเพียงกระแสชั่วคราว แต่กำลังจะกลายเป็นพลังถาวรในวงการกีฬาระดับโลก ในโลกตะวันตกเองหลายประเทศเริ่มมองยูยิตสูไทยเป็นกรณีศึกษาความสำเร็จ พวกเขาสงสัยว่าประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรมดั้งเดิมของยูยิตสูจะสามารถครองแชมป์โลกได้อย่างไร คำตอบคือ หัวใจของคนไทย ที่พร้อมจะสู้ทุกสนามไม่ว่าคู่ต่อสู้จะยิ่งใหญ่เพียงใด พวกเขาไม่เคยถอย มีคอมเมนต์จากแฟนชาวอเมริกันคนหนึ่งที่พูดไว้อย่างลึกซึ้งว่า ผมดูการแข่งขันมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นทีมไหนที่รวมความแข็งแกร่งและความอ่อนโยนได้สมดุลเท่าทีมไทย พวกเขาสู้เหมือนนักรบแต่ยิ้มเหมือนเพื่อนนี่แหละคือเสน่ห์ของไทยแท้ ขณะที่ชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งเขียนว่า ไทยกำลังสร้างยุคใหม่ของยูยิตสูโลก เราทุกคนต้องยอมรับว่าพวกเขาคือผู้นำยุคนี้ คอมเมนต์นี้ได้รับไลค์มากกว่า 30,000 ครั้งในเวลาไม่ถึงวัน อีกข้อความที่ถูกพูดถึงอย่างมากมาจากแฟนบราซิลซึ่งกล่าวว่า เราคือชาติผู้ให้กำเนิดแต่วันนี้เราขอยอมรับว่าไทยคือผู้ที่ทำให้ยูยิตสูกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นี่คือคำพูดที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศน้ำตาซึม ชัยชนะ 3 ปีซ้อนของยูยิตสูไทยไม่ได้หมายถึงการจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ที่กำลังถูกเขียนอย่างเข้มข้น นักสู้รุ่นใหม่หลายคนเริ่มฝันอยากขึ้นสู่เวทีโลกเหมือนรุ่นพี่ พวกเขาเชื่อว่าถ้ามีความพยายามมากพอความฝันก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ในสังคมออนไลน์ของไทยคลิปการคว้าแชมป์ถูกแชร์อย่างต่อเนื่อง มีคนพากย์ซ้ำทำมีมทำคลิป react บางคลิปมียอดวิวทะลุหลักล้านภายใน 24 ชั่วโมงความภาคภูมิใจของคนไทยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ทั่วประเทศ เด็กๆหลายคนเริ่มสมัครเรียนยูยิตสูมากขึ้น สนามฝึกซ้อมแน่นทุกสัปดาห์ครูฝึกบางแห่งถึงกับต้องเปิดรอบพิเศษเพื่อรองรับผู้สนใจ สิ่งที่น่าชื่นชมคือนักกีฬาชุดแชมป์โลกยังคงถ่อมตน พวกเขากล่าวว่า เรายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้ เราชนะได้เพราะทีมและเพราะคนไทยทุกคนที่เชียร์เรา คำพูดเรียบง่ายแต่ทรงพลังนี้กลายเป็นคำที่ถูกแชร์มากที่สุดในสัปดาห์นั้น ทั่วโลกต่างจับตามองว่ายูยิตสูไทยจะสามารถครองบัลลังก์ต่อเนื่องในปีที่ 4 ได้หรือไม่แต่สำหรับคนไทยแล้วไม่ว่าจะผลการแข่งขันเป็นอย่างไร ความภาคภูมิใจครั้งนี้ได้ฝังลึกในใจของทุกคนไปแล้วตลอดกาล เพราะพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่ใช่เพียงคำพูดสวยหรูแต่เป็นความจริงที่ถูกยืนยันด้วยเหรียญทองและความเคารพจากทั่วโลก และเมื่อมองย้อนกลับไปจากวันที่ไม่มีใครรู้จักชื่อยูยิตสูไทย จนวันนี้ที่ชื่อของทีมไทยกลายเป็นตำนานที่ทั่วโลกเอ่ยถึงด้วยความเกรงขาม มันคือเส้นทางแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ถอยหลังและไม่หยุดพัฒนาชาวไทยทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือความภูมิใจของชาติ และต่างชาติเองก็ยอมรับเช่นกันว่า นี่คือทีมที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งโลก เสียงเพลงชาติไทยที่ดังขึ้นกลางเวทีโลกในปีที่ 3 ติดต่อกันนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงเพลงแต่คือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีความมุ่งมั่นและพลังของหัวใจคนไทยที่ไม่มีวันดับ ไม่ว่าการแข่งขันจะจบลงอย่างไร แต่ตำนานของยูยิตสูไทยจะยังคงถูกเล่าขานต่อไปตราบนานเท่านาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอมเมนต์ต่างชาติ ไทยเจ๋งมาก เทคนิคเขาละเอียดและแม่นยำกว่าที่คิด สมควรได้แชมป์จริงๆ ทีมไทยกำลังเปลี่ยนโลกของยูยิตสูไปตลอดกาล เราทุกคนต้องศึกษาจากพวกเขา จากใจคนบราซิลพวกคุณคือแชมป์ที่แท้จริงขอบคุณที่ทำให้ยูยิตสูกลับมาน่าตื่นเต้นอีกครั้ง ทีมไทยคือแรงบันดาลใจแห่งปีพวกเขาแสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่นชนะทุกอย่าง ฉันดูทุกแมตช์ไทยต่อสู้ด้วยเทคนิคและหัวใจพวกเขาคือศิลปินแห่งการต่อสู้ ยูยิตสูไทยคือความสมบูรณ์แบบทั้งร่างกายและจิตใจผมนับถือสุดๆ ประเทศเพื่อนบ้านเราสุดยอดจริงๆไทยคือแรงบันดาลใจของอาเซียน 3 ปีซ้อนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไทยคือมหาอำนาจใหม่แห่งยูยิตสูโลก พวกเขามีทั้งพลังและความสุภาพแบบที่หายากมากในกีฬาต่อสู้ ดูไทยต่อสู้แล้วรู้สึกฮึกเหิมมาก พวกเขาทำให้ทุกคนต้องลุกขึ้นปรบมือ นี่แหละคือเรื่องราวที่ทำให้ทั่วโลกต้องสะพรึง เมื่อยูยิตสูไทยไม่เพียงแค่ชนะ แต่ชนะด้วยหัวใจและทำให้โลกทั้งใบต้องยอมรับในพลังของนักสู้ไทยที่แท้จริง